ท่านผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 11 ก็ลงพื้นที่จังหวัดมุกดาหารครับท่านพิคเนตตะปวงนะครับพร้อมด้วยคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดมุกดาหารครับลงพื้นที่ไปติดตามโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำโขงครับพร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์ที่บ้านกว้านใหญ่นะฮะเป็นพื้นที่ที่ต่อเนื่องจากเขื่อนเดิมครับอยู่ในพื้นที่ตำบล ว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารครับโดยมีกรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นหน่วยดำเนินการครับงบประมาณ100 กว่าล้านบาทนะครับก็ดำเนินการแล้วก็เชื่อว่าเขื่อนตรงนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสถานที่ออกกำลังกายทำให้เกิดทัศนียภาพที่ดีแล้วก็ยังเป็นบริเวณเขื่อนที่จะช่วยป้องกันริมตลิ่งตรงแม่น้ำโขงที่บริเวณอำเภอว่านใหญ่ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็มีการลงไปตรวจติดตามครับงบประมาณเยอะทีเดียวนะฮะ103,870,000 บาทครับผม ดำเนินการไปเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ